นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิทนะโมมหา
วรรคที่หนึ่งเรื่องที่สิบสามผู้เพลิดเพลินในโลกทั้งสอง พระพุทธภาษิต อิทานันดติเปจจนันดติ กตะปุญโญอุพยัตถนันดติ ปุญญังเมกตันตินันดติ พีโยนันดติสุขติงคโต ผู้ได้ทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสองคือทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เขาย่อมเพลิดเพลินว่าเราได้ทำบุญไว้แล้ว เมื่อไปสู่สุคติย่อมเพลิดเพลินมากขึ้น อธิบายความ เนื้อความส่วนใหญ่คล้ายคลึงกับเรื่องที่สิบสองซึ่งได้อธิบายมาแล้วจึงไม่ต้องอธิบายมาก ความเพลิดเพลินเป็นความต้องการของคนทุกคนต่างกันแต่เพียงเรื่องที่นำความเพลิดเพลินมาให้เท่านั้น บางคนเพลิดเพลินด้วยการทำชั่วเช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จดื่มสุรา บางคนเพลิดเพลินด้วยอบายมุขเช่นเล่นการพนันเที่ยวกลางคืน บางคนเพลิดเพลินด้วยดนตรี บางคนด้วยการค้นหากำไร บางคนด้วยการเล่นการเมืองหาชื่อเสียงเป็นต้น มากมายเหลือจะจารไนได้หมด แต่รวมความว่าคนทุกคนชอบความเพลิดเพลิน ในบรรดาสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินทั้งหลายการทำบุญและการประกอบกรรมดีก็เป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งของคนดี และดูเหมือนจะเป็นความเพลิดเพลินที่ดีที่สุดเพราะยั่งยืนกว่าบริสุทธิ์กว่าและเป็นทางนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ด้วย เรื่องประกอบสุมนาเทวี สุมนาเทวีเป็นธิดาคนเล็กของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็นตัวแทนของเศรษฐีเกี่ยวกับการจัดงานเลี้ยงพระทำบุญที่บ้าน เพราะโดยปกติเศรษฐีไม่ค่อยได้อยู่บ้าน มีงานรับเชิญมากต้องไปงานนั้นงานนี้อยู่เป็นประจำไม่ได้ขาด นางวิสาขามหาอุบาสิกาก็เหมือนกัน งานใดที่ไม่ได้เชิญท่านทั้งสองนี้ไป คนทั้งหลายก็ติเตียนเจ้าของงานนั้น เช่น งานอะไรกันจ่ายทรัพย์ตั้งแสนแต่ไม่เชิญท่านผู้เป็นมงคลทั้งสองมา คนทั้งหลายในเมืองสาวัตถีมีความเคารพรักใคร่ท่านทั้งสองด้วย และเพื่อป้องกันการติเตียนด้วย จึงต้องเชิญท่านทุกครั้งไป แต่งานเลี้ยงพระที่บ้านของท่านทั้งสองก็มีเหมือนกัน มีเป็นประจำทุกวันซะด้วย บ้านท่านอนาถปิณฑิกะเลี้ยงพระวันละสองพันรูป บ้านนางวิสาขาก็สองพันรูปเหมือนกัน ท่านทั้งสองจึงหาทางแก้ไข โดยหาบุคคลที่สมควรทำงานแทนตนได้ให้อยู่รับงาน ส่วนตนจะได้ไปงานรับเชิญได้โดยไม่ต้องกังวล นางวิสาขาได้ให้หลานหญิงคนหนึ่งเป็นผู้ดูแลแทนตน ส่วนอนาถปิณฑิกะก็ให้ธิดาคนใหญ่ชื่อมหาสุภัทธาแทนตน เมื่อมหาสุภัทธาทำงานนี้อยู่ เลี้ยงพระและฟังธรรมเนืองๆเข้า ได้เป็นโสดาบันแล้วแต่งงานไปอยู่กับสามี เศรษฐีจึงให้จุลสุภัทธาน้องสาวทำแทน ต่อมานางได้เป็นโสดาบัน แต่งงานแล้วไปอยู่กับสามีซะอีก คราวนี้เศรษฐีตั้งธิดาคนเล็กชื่อสุมนาเทวีให้เป็นผู้จัดการ เธอฟังธรรมอยู่บ่อยๆ ได้บรรลุสกทาคามิผล ต่อมาเธอป่วยมีความกระสับกระส่าย ให้คนไปตามบิดามา เศรษฐีรีบกลับมาจากงานมงคลแห่งหนึ่ง เมื่อท่านเศรษฐีถามว่าเป็นอะไรไปหรือลูก เธอเรียกเศรษฐีว่าน้องชาย ลูกเพ้อไปหรือ ไม่เพ้อน้องชาย ลูกกลัวหรือ ไม่กลัวน้องชาย สุมนาพูดได้เพียงเท่านั้นก็สิ้นใจ เศรษฐีแม้จะเป็นโสดาบันแล้วก็ไม่อาจกลั้นความโศกได้ เมื่อปลงศพธิดาเสร็จแล้วก็ร้องไห้ไปเฝ้าพระศาสดา กราบทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ ความตายเป็นเรื่องธรรมดาของสัมสัตว์ ท่านร้องไห้ทำไม พระศาสดาตรัสปลอบ ข้าพระพุทธเจ้ารู้ข้อนั้น เศรษฐีทูล แต่ธิดาของข้าพระองค์เป็นคนดีเหลือเกิน ข้าพระองค์เสียใจอยู่ว่า เธอผู้มีหิริโอตตัปปะ มีใจประกอบด้วยกุศลเห็นปานนั้น เมื่อจวนตายยังเพ้อหลงทำกาลกิริยา โทมนัสจึงเกิดแก่ข้าพระองค์ไม่น้อย เศรษฐีได้ทูลเล่าเรื่องที่ตนสนทนากับธิดาโดยสิ้นเชิง พระศาสดาผู้มีพระญาณอันมิได้ติดขัดจึงตรัสว่า เศรษฐีที่ธิดาของท่านพูดเช่นนั้นนางหาได้เรียกท่านว่าน้องชายในความหมายธรรมดาไม่ แต่ท่านเป็นน้องชายของนางโดยมรรคและผล นางได้เป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรคและผล ท่านเป็นเพียงโสดาบัน ส่วนนางได้เป็นสกทาคามีแล้วนางจึงเรียกท่านว่าน้องชาย เศรษฐีแสดงอาการปลาบปลื้มและถาม เวลานี้นางเกิดที่ไหนพระเจ้าข้า เกิดแล้วในภพดุสิต พระศาสดาตรัสตอบ เศรษฐีทูลว่า ธิดาของข้าพระองค์เพลิดเพลินอยู่ในหมู่ญาติในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วยังเพลิดเพลินในเทวโลกอีกหรือ อย่างนั้นแลเศรษฐี บุคคลผู้ไม่ประมาทเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตามย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสอง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งได้ยกขึ้นกล่าวแล้วแต่เบื้องต้นว่า ผู้ได้ทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสองเป็นต้น